สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับตอนนี้เรามาถึง
ตัวไหน
สระบุรีแล้วครับ เดี๋ยวพามาดูตอนเช้าๆกันเลย
เดิมมันไอตัวเก่ามันไม่แรงมัน
นี่ครับที่เราถอดออกจาก เจ้า
อ๋อ ต้องมาทำโบอีก
น้ำเขียวน้องน้ำเขียวนะ
ไม่แรงหรอกไอ้นี่ แบบ
นี่มัดอย่างดีเลยครับเรียบร้อย
ไอ้พวกเนี้ยมันได้หมดเลยได้กำลังได้อะไร
อันนี้กำลังคุยโทรศัพท์อยู่
เออ แต่ตุ้มว่าถ้าไม่ได้จริงๆอาจจะบิว ยอมบิวอ่ะ
อันนี้เรา ไปดู
ยอม
ตัวใหม่ก่อน
บิวเครื่อง
แต่เอาตัวนี้
บิวพอบิวเลย
ไปด้วย <laughs>
ช้าเลยนะ ช้าแล้ว เออเป็นแผน
ถ้ามันไม่ผ่านเราก็เอาตัวนี้แหละไป
ถ้าไม่ได้ตัวที่ไปดูคอมพิวเตอร์จริงๆ
บิ้วใหม่
เอาไปกินละเลย ก็จะยอม
ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงตัวใหม่ของเรา
เมืองไทย แต่เป็นเครื่องบิวแสน
เดี๋ยวเราเดินทางเข้ากรุงเทพเลยครับ ไปที่บางนา
แต่นั่นแหละเราได้รู้เลย เออมันไม่ให้เราแบบไม่ให้ลองนานเนาะคือของ
อันนี้รอบที่สองแล้วครับเหนื่อยแล้ว
ไม่ให้เราลอง โม
<laughs> โอ้ยแย่เลย
ประหยัดเวลาเรา
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาเลย
อันนี้ลองแป๊บ
ตั้งแต่ออกคันนี้มานะ ไม่
แป๊บนานๆว่าเราแปลง
วิ่งแต่ทางไกลๆเลยครับ
3,000 โลนะครับ
3,000 หรอ
3,000 แล้ว
เออแปลง
เดี๋ยวพา
แซมวิ่งว่า
แล้ว
3,000 แล้วครับ 3,000 โลแล้ว
อะไรแปลง
ขึ้นลงขึ้นลงเทพ 2-3 รอบแล้วครับอันนี้รอบที่เท่าไหร่ละ รอบที่4นะ
เดินทางไกลอย่างเดียวเลยคันนี้
รอบที่4แล้วครับ
ว่าแล้ว
แต่เครื่องตัวนี้มันไม่มีเยอะไม่มีอะไรนะ
แต่มันสวยอ่ะมันไม่มีเยอะไม่มีอะไรเลย
สวยจริงๆเลยแต่ว่าเสียอย่างเดียวคือว่า เนี่ยน้ำมันเครื่องมันออกตรงนี้แหละ เนี่ยออกนี่เลย
ไม่ไอ้120,000มันยังเยิ้ม
แล้วก็ ออกท่อหายใจตรงเนี้ย
ไอ้120,000น่ะที่เอาไปตัวแรกอ่ะ อันนี้170,000อันนี้170,000นี่ไม่มีเยอะไม่มีอะไรเลยพลิกที่มันหลวม
แต่ว่าเราก็เปลี่ยนหมดเลยนะเปลี่ยนกรองเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง กรองไฮดรอลิกไม่ใช่กรองน้ำมันเครื่องกรอง
รวม 100% เลย
ดีเซลกรองโซล่านั่นแหละ
เพราะว่าจริงมันขึ้นมา
แต่ว่าเราไปแปลงตัวนี้ก็คือให้เป็นสายพานเดียวเพื่อจะใส่แอร์ครับ
ไอเสียไม่ออก ไอ ออกตัวเช็คแล้วก็ออกไอ
แต่ของเขามา2 สายพาน
ฝาบนแล้วก็ออก หายใจ หายใจก็ออกไอ
อันนี้มัดอย่างดีเลยอันนี้ของช่างเก่ง
ทำงาน
หนาวนะพี่น้องวันนี้ก็เวลา
ปั่นหัวมัน ปกติ
6 โมง 6:30นะ
30 นาทีนี่แมคโครนี่ถ้าเครื่องมันดีนี่
อันนี้กำลังสาธยายอยู่ครับ
ไม่รู้เรื่องเลย ถ้าไอ้นี่30 นาทีออกขนาดนี้แล้วถ้าทำงานล่ะ
แต่เรา
ทั้งวันนะ
ไปดู
เฮ้ย
ที่อื่นก่อน ถ้ามันไม่ผ่านจริงๆอ่ะเราก็จะ ไปบิวตัวนี้ใหม่ ในราคา170,000นะ
มีน้ำมันเครื่องปุ๊บปุ๊บปุ๊บออกมาอ๋อ
แต่ว่าเครื่องบิวอ่ะเขาบอกว่าไม่ถึงแสน
ถึงจะเติมเกินแค่ไหนมันก็ไม่ออกมาเลยมันก็ตันอยู่ในนั้นเลย
ถ้าบิวปุ๊บก็ เอาไม่ถึง170,000นะถ้าบิวปุ๊บก็อยู่ที่ประมาณ100,000ครับ
เกินใครจะไปเติมเกินเป็น
อันนี้ให้เขาเอาไปเฮ็ดให้นี่
5 ลิตรจะ
เรา
ประกันฟรีเลยไหมล่ะ
เติมเกิน
ฮะ
คันให้เขาเอาไปบิวให้ไหม
เติมเช็คเติมเช็ค
อ๋อเนี่ยประกันฟรี
ฟรีเลย
ทำให้ฟรีไม่ใช่ประกันฟรี
อ๋อเออ
ทำให้ฟรี
เครื่องเรา
ไม่ต้องเสียตังอะไร
แต่ถ้ามันใส่น้ำมันเครื่อง
คันบ่เอานี่ก็คือ
ขึ้นตังทั้งหมด
คืนตังค์ทั้งหมด เหมือนเดิมครับ
170,000แต่เสียดายครับเครื่องนี้
แต่ ทำไมเป็นยัง
ก็มันบ่มีเยอะบ่มีอย่างมันเสียดายอย่างเดียวคือว่า
เป็นรหัสนั่นน่ะ มันแค่พุ่งเนาะปุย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  ที่เท่าไหร่เสียก็ใส่ให้คืน
ดันดีจีฟ้าไป
เนี่ยครับ
มาอย่างนี้เลย
มัน
คือมัน
ชอบมากเลยคันนี้
ไปแล้ว
เครื่องเนี้ย แต่เสียอย่างเดียวเนี่ยแหละ ดีนะอยู่ในช่วงประกันครับเราใช้
ถ้าเปิดตรงนี้ไอมันบ่ออกบ่
ไปประมาณ บ่
แต่ออกมึงเดียว
ออกมองนั่นแหละ
ออกมึงเดียว ออกมึงเดียวเนาะ
ออกนี่กับออกนี่
ครับ
เนี่ยทอยดีเนี่ย
อ๋อท่ออ๋อท่อเนี่ย
นี่แหละ แมน
ที่ปกติเอาไอมันออกกันเนาะ
ก็เหมือนเครื่องไอ้ล้อผมไอ้
ควันไอมันออกแล้วก็มีน้ำมันเครื่อง หยดติ้งติ้งติ้ง
ยศออกมึงนี้เลย
แมน
ยศน้ำมันเครื่องออกนี้เลยเฮ็ดงานไป
เออ เนี่ย
เอาบ่แม่นไออยู่นะมันเป็นน้ำมันเครื่อง
ไอน้ำมันเครื่องนานๆมันจะหยดหนึ่งครั้ง
ครับผมครับครับ ครับผมครับ
แบบนี้ต้องน่าจะกินน้ำมันเครื่องแน่นอนเลย
เดี๋ยวเราจะออกเดินทางกิน อะไรกันไหม
ครับเดี๋ยวเขารอ
กินยัง ฮะ
อ่ะเขารอป่ะ
ไม่เดี๋ยวเขารอ
อ๋อไปแซม
ไป
เดี๋ยวเราออกเดินทางเลยครับ
อันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะ ก็ ไปแล้วครับเดี๋ยวเจอกันอยู่นู่นครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เราออกเดินทางเลยครับเราจอดมา เข้าห้องน้ำ ก็ถ่ายคลิปให้ดู <laughs> เราถึงไหนแล้ว สำหรับคลิปนี้เราก็ <laughs> อำลาเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ